สวัสดีครับ ผมโอม อนุภัสสรสอนสูงเนินครับ สบายสวิตอินเตอร์ทีมนครสวรรค์ <laughs> ครับ ก็ผมชีวิตของผมก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไปครับ ก็เล่นโทรศัพท์บ้าง เดินเที่ยวห้างบ้าง ก็ชีวิตก็ชีวิตวัยรุ่นนะครับ ก็คือแบบชอบเล่นชอบเที่ยว ส่วนตัวผมเองอ่ะ ผมชอบที่จะผจญภัยชอบออกแบบเดินทางไปไหนไกลๆครับ ก็คือตอนนี้ผมกำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์ครับ อยู่ชั้นปวส ก็อายุสิบแปดปีนะฮะครับ เมื่อก่อนนะครับ โทรศัพท์เครื่องเนี้ย ก็เป็นโทรศัพท์ธรรมดาครับ ที่แบบใช้แชทใช้โทรทั่วไปครับ แต่เดี๋ยวนี้โทรศัพท์เครื่องเนี้ยมันสามารถสร้างรายได้ให้ผมได้ คุณอยากรู้หรือเปล่าล่ะ มันสร้างรายได้ให้ผมยังไง ถ้าคุณอยากรู้นะครับ สามารถติดต่อผมได้ที่ ศูนย์เก้าเก้า ศูนย์ห้าเก้า สามห้าหกเก้า ครับ มันเป็นเบอร์ของผมเอง ย้ำนะครับ ติดต่อผมได้ที่ ศูนย์เก้าเก้า ศูนย์ห้าเก้า สามห้าหกเก้า ครับ สบายเซอร์วิสอินเตอร์ทีมยินดีต้อนรับครับ
คนอื่นๆ พี่บอกหมายเลข ยี่สิบสาม อาจจะดูมีกังวล แต่ก่อนเราอาจจะเคยแบบเล่น ลำพื้นบ้านอะไรกันมา <laughs> ไม่ค่อยคุ้น พอมาเต้นแนวนี้น้องดูกังวลกังวลนิดนึงนะคะ แต่ก็ออกมาน่ารักนะคะ แล้วก็อันที่ดูแล้วไม่กังวลสบายๆมีหมายเลข สิบห้า ยี่สิบเจ็ด หมายเลขหนึ่งของเรานี้นะคะ แล้วก็เบอร์เจ็ดอย่างที่บอกเอาไว้นะคะ นอกนั้นก็โดยรวมหมายเลขเก้านะเอ็นดูนะ ตัวนางใหญ่ๆนะอวบนิดนึง จะเต้นจะอะไรจะเดินจะเหินแต่แบบโอ้เวลาเขาส่งแบบรอยจูบนี่ก็ตั้งใจมากเลยดูออกจากใจนะคะ ก็ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทาครีมหน้าเด้ง แต่เราก็เด่นไม่แพ้ใครค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ใจ ที่ฉันเคยถูกทิ้งเพียงลำพัง ก็รักใครมาแล้วตั้งกี่ครั้ง ผิดหวังมากี่หน เมื่อรักคนที่เขาไม่ได้รักเราก็ช้ำใจอย่างนี้ สุดท้ายต้องโดนเขามองผ่าน สุดท้ายไม่มีใครต้องการ ไม่รู้นานแค่ไหนจะได้ใจจากใคร